อีก6 เดือนนี้ เราต้องการสร้างให้ได้50ท่าน50ท่านขั้นต่ำคำถามก็คือใครต้องการที่จะเป็นมนุษย์เงินล้านกับเราบ้าง กดเลข9มา ใครที่ยังไม่ทันได้กดก็กดมาหรือใครที่ยังไม่มั่นใจว่าถ้าเกิดฉันพูดไปแล้วถ้าเกิดไม่ได้ล่ะ มันคงเป็นเหมือนบริษัทเดิมนั่นแหละมันเป็นคงเหมือนที่เดิมนั่นแหละ นะครับไม่เป็นไร พอฟังจบท้ายชั่วโมง ตอนนี้อาจารย์ถาม ท้ายชั่วโมงอาจารย์จะบอกว่าแล้วนะครับเราต้องใช้วัตถุ หรืออุปกรณ์อะไรล่ะเทคนิคอะไรล่ะที่จะนำไปสู่หลักล้านได้ เพราะเขาบอกว่าเป้าหมายมี แต่ถ้าเกิดวิธีการไม่มี มันก็ไร้ค่า มันก็เปล่าประโยชน์แต่วันนี้ไม่ครับเราจะมีทั้งเทคนิคในวิธีการ เพื่อนำพาพวกเราสู่ความสำเร็จ แต่ความสำเร็จนั้นถ้าวันนี้ทุกคนไม่มีเป้าหมาย แล้วอาจารย์มอบหมายงานให้ ก็จะกลายเป็นว่ามันเป็นงานของอาจารย์ มันเป็นงานของคอร์สมันเป็นงานของคนนั้นคนนี้ซึ่งไม่เกี่ยวกับเรา พออะไรก็ช่างที่ไม่เกี่ยวกับเราปั๊บ เราจะให้ความสนใจมันน้อย <coughs> หรือไม่ให้ความสนใจมันเลย พอเป็นอย่างนั้นเสร็จไปปั๊บนะครับเราจึงหลายคนจึงไม่กล้าตั้งเป้าหมาย หลายคนจึงไม่กล้าวางแผนเพราะกลัวความล้มเหลว แต่ก่อนอื่นอาจารย์บอกก่อนนะว่า นับต่อจากนี้ไปท่านจะล้มเหลวอย่างหนัก นะครับท่านจะล้มเหลวอย่างหนักแต่การล้มเหลวของท่านมันคือความสำเร็จที่จะนำพาสู่ เป้าหมาย
อือฮึ
ทำไมว่าท่านจะประสบความสำเร็จประสบความล้มเหลวอย่างหนัก
อืม
นะครับไหนว่ามีเทคนิควิธีการนั่นนะครับ นี่แหละครับให้เราพวกเราเข้าใจก่อนนะครับว่าถ้าท่านไม่อยากล้มเหลว วงเล็บนะครับถ้าท่านไม่อยากล้มเหลว ท่านก็ต้องรีบฝึกฝนให้เร็วที่สุด เพื่อ ให้ความล้มเหลวมีน้อยที่สุดหรือไม่มีเลย นะครับ ฉะนั้นแล้วการตั้งเป้าหมายเป็นสิ่งที่สำคัญ อาจารย์จะไม่ถามนะครับว่าทุกคนต้องการมีรายได้เท่าไหร่ เพราะทุกคนที่กดก้าวมานั่นแปลความว่าถ้ามีรายได้หลักล้านเนี่ยถึงจะไม่เพียงพอกับความต้องการของท่าน แต่แน่นอนล่ะมันน่าจะเกิน 50% หรือ 20% ของความต้องการที่ตั้งไว้อยู่ในใจอยู่แล้ว อาจารย์ประเมินเอาเองนะ น่าจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นแล้วในการทำนะครับวางเป้าหมายในใจนะครับว่าท่านต้องการมันจริงไหม6 เดือนต่อจากนี้ไปที่จะมีรายได้เดือนละล้านเนี่ย ท่านต้องการมันจริงไหม ถ้าต้องการมันจริงนะครับ ให้ทุกคนนะครับย้อนรอยสไลด์ขึ้นไป นะครับย้อนรอยสไลด์ขึ้นไป นะครับไล่ดูนะครับผังของความสำเร็จ ตั้งแต่รายได้ข้อที่1เลย ก็คือค่าแนะนำ 2รายได้ จากการ เป็น partner ก็คือ 20 บาท เต็ม 20 ชั้น 3 <coughs> รายได้จาก balance นะ 4 รายได้จาก uni 5 จากข้อจากภาคี นี่คือรายได้หลักๆของเราที่จะทำให้พวกเรามีรายได้หลักล้านต่อเดือน ฉะนั้นแล้วนะครับ การวัดโดยเฉพาะ binary นี้อาจารย์บอกเสมอนะครับว่าหัวใจหลักของมัน <coughs> มันอยู่ที่ binary ซ้ายขวา ซึ่งวันนี้เราจ่ายเต็มเลย เราจ่ายเต็มเลยก็คือวันละ 20,000 เดือนละ 600,000 บาท <coughs> นะครับเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตแชร์หน้าจอนะ เมื่อกี้ทุกคนตั้งเป้าหมายแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่มีคืนนี้ไปเขียนไว้อย่างชัดเจน <coughs> นะครับ เขียนไว้อย่างชัดเจนว่านะครับ ท่านอยากจะมีรายได้เดือนละเท่าไหร่ อยากได้เท่าไหร่ไม่รู้ อาจารย์ตั้งไว้แล้วก็ว่า 6 เดือนต่อจากนี้ไป ทุกคนจะต้องมีรายได้ เดือนละ 1 ล้านบาท ตอนนี้เห็นหน้าจออาจารย์ยังครับครูฟ้า
เห็นแล้วค่ะอาจารย์ เห็นแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้างั้นเรามานี่ก่อนนะครับว่า วันนี้หนึ่งนะครับ เราจำเป็นจะต้องมีเป้าหมาย ชัดเจนด้วยนะครับ การบ้าน <coughs> ให้ทุกคนไปเขียนนะครับ หรือถ้าเกิดใครแน่ใจแล้ว พิมพ์เอาไว้ตอนท้ายชั่วโมงนะครับ ยังไม่ต้องพิมพ์ตอนนี้นะ พิมพ์เข้ามาว่านะครับ ตามรายชื่อของตัวเอง เขียนชื่อด้วยนะครับว่า วันนี้ข้าพเจ้านะครับครูฟ้า